สวัสดีครับ มาเอา ไลฟ์ให้ ลูกค้าดูอีก ทีหนึ่งครับ วันนี้วันที่ 6 เมษายน 66 วันที่ 6 เมษายน 66 นะครับ วันนี้ครับ ดูวิธี การก่ออิฐของทีมงานช่างนะครับ ทีมงานช่างที่มีคุณภาพ ที่เราแก้ปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นการรอยร้าวนะครับ รอยร้าวทำไมจึงได้ก่อแบบนี้ทำไม ให้เหลือช่องแบบนี้ ทำไมไม่เทเอ็นกลางเลยหรือยังไงนะครับ จะอธิบายให้ดูนะครับ ห้อง นอนห้องน้ำ3ห้องนอน2ห้องน้ำเหมือนเดิม โครงการนี้ครับเหมือนเดิม นี่คือทำไมมีช่องกลางตรงนี้นะครับ คือวิธีคือระยะช่องตัวบ้านมันห่างก็เลยเท เอ็นกลางอีกทีหนึ่งนะครับเอ็นกลางเททับหลัง แล้วก็จะให้ช่างเราก็รู้ขนาดหน้าต่างให้ช่างเสียบเหล็กมาพร้อม แล้วตรงนี้ก็คือเรามีเหล็กโผล่ขึ้นมา ตรงนี้มีเหล็กโผล่ขึ้นมาเพื่อ ไม่ใช่ว่าตัดเหล็ก สั้นแบบนี้นะครับที่จริงแล้วเหล็กโผล่ขึ้นมาไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็เสียบไม่ต้องไปเจาะ เพราะจะ ขอบหน้าต่างมันร้าวทำให้แก้ปัญหารอยร้าวไม่ได้สักทีตาม บางจุดบางที่ก็แก้ปัญหาไม่ได้ รอยร้าว เจอปัญหารอยร้าวขอบหน้าต่าง ข้างเสาบ้าง ช่วงฉาบก็จะมา ถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับอีกคลิปต่อไปคลิปช่วงฉาบปูนนะครับ ช่วงนี้คือ มาถ่ายช่วงก่ออิฐให้ดูก่อนนะครับ ทุกขั้นตอนในการสร้างบ้าน จะสร้างขายหรือสร้างบ้านตัวเอง ก็ ศึกษาดูได้ครับ ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันครับ ดูครับดู นะครับช่างจะเสียบเหล็กไว้เรียบร้อย ระยะได้ให้ได้จริงนั้น แล้วตรงนี้เขาก็ เสียบไว้ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีตอกเอาตรงด้านข้างอิฐแผงอิฐแล้วจะมีหน้าต่างแล้วมี ประตูออกห้องครัวด้านหลังครับด้านหลัง จะกว้าง2 เมตร 20ทำห้องครัวได้อีก สบายสบายเลยครับโล่งๆนี่แผงใหญ่แผงทึบก็เทเอ็นกลางเหมือนเดิม แล้วมีเหล็กประสานแล้วก็ เททับหลังข้างบน นะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็คือ5 วันนะครับ ทีมงานก่อวันเดียวนะครับเนี่ยคือก่อวันเดียว ทีมงาน2ทีมเขาก่อ วันหนึ่งมายังไม่เต็มที่เพิ่งจะมาเมื่อวานนี้ วันแรกนะครับก่อวันหนึ่งวัน ถ้าก่อประมาณจะ ทั้งก่อทั้งฉาบถ้าไม่ติดสงกรานต์นี่ก็คือ ไม่เกิน15 วันหรือ13 วันก่อเสร็จครับ ต่อหลังนะครับ จะมีกี่หลังก็ ทีมงานทำไว้ได้ ทำได้รวดเร็วครับทันใจ นะครับ ห้องน้ำนี้เราก็จะใช้อิฐแดง ข้างล่าง ต่อท่อไว้เรียบร้อยเดิน เรียบร้อยนี่ห้องนอน ห้องนอนมีหน้าต่าง มี แผง ครับ หลังนี้นะครับยังไม่มีใครจองนะครับ รีบๆเลยได้เลยนะครับ แต่บอกเริ่มบอกแล้ว อ้าว มองดูหลังคาหลังคาทำไม ไม่ใส่ฉนวนมีคำตอบนะครับทีมงานช่างมีคำตอบ จะอธิบายให้ลูกค้าฟังได้อีกในคลิปต่อไป คลิปช่วงทำฝ้าเพดานก่อนนะครับ อันนี้จะให้ดูว่าทำไม ไม่ใส่ฉนวน ไม่ร้อนเหรอหรือยังไง คลิปต่อไปก็จะมีคำตอบให้ลูกค้า ที่เข้าชมรับฟังได้เหตุผลมี ข้อดีข้อเสียแบบไหน ทำไมไม่ใส่ จะอธิบายบอกครับผม อธิบายบอกในคลิปต่อไปนะครับ ทุกขั้นตอนจะอธิบายบอก หรือคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับว่าทำไมเหตุผลอะไร จะอธิบายตอบมีคำตอบครับมีคำตอบแล้วลูกค้าจะอ๋อเลย ลูกค้าจะอ๋อเลยครับ เพราะว่าลูกค้าบางเจ้าก็คิดว่า ไม่ใส่ฉนวนก็จะร้อน ดีกว่าไม่ใช่ครับมีข้อดีข้อเสีย มีผลระยะยาวด้วยครับ ถ้าใส่ หรือไม่ใส่เนี่ยเดี๋ยวต่อไปยิ่งจะตอบนะครับตอบคำถามในจุดนั้นอันนี้คือเรื่องก่ออิฐก่อน ชุดช่วงฝ้าเพดานแล้วผมจะมาบอกอีกในคลิป ถัดไปนะครับในคลิปถัดไป นี่ให้มาดูก่อนชุดก่ออิฐ เตรียมครับ หลังนี้น่าจะ หลังจากสงกรานต์น่าจะได้ฉาบแล้วนะครับ ได้ฉาบแล้วผมวางแผนไปเรียบร้อยแล้วว่าได้ฉาบครับต้องได้ฉาบ เดือนพฤษภาน่าจะได้โอนแล้วครับ คิดว่าลูกค้าต้องมีมาจองแน่นอน ต้องมีลูกค้าแน่นอนนะครับ ใครได้ชมหรือยังไงบอกต่อๆกันไปนะครับ มันกว้างด้านหน้านะครับ ติดถนนเส้นหลัก เป็นเข้าบ้านหนองหลุบ ตำบลแวงใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับจากปากทางเซเว่นมาประมาณ1 กิโลเมตรครับ1 กิโลเมตรที่หลังที่2ยังไม่ได้มุง ทางเชื่อม ทีมงานคือจากวันนั้น ถึงวันนี้ก็5 วันนะครับ วันนั้นถ่ายรูปถ่ายคลิปครั้งก่อนก็ ยังไม่ได้มุงหลังคาแต่วันนี้มุงเสร็จเรียบร้อย ยิงเชิงชาย ก็เกือบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีมงานช่างก็เทเอ็นเททับหลัง ไปเรียบร้อย ประมาณนี้ อิฐแดงครับอิฐแดง ถังแซด ถังรถ 1,000 ลิตรแล้วก็ลงไว้เรียบร้อย ไม่ต้องไปขุด ทีหลัง ลงไว้เรียบร้อยเนี่ยเอ็น มาดูเอ็นทับหลังตัวกลางตัวนี้ครับแผงใหญ่ๆนะครับ ช่างเทประมาณนี้ นะครับ จะผูกเขาจะผมไม่ให้ ตัดมาถึงตรงนี้ต้องโผล่ขึ้นมาแล้วจึงหักพับ ลงอีกทีหนึ่ง เหล็กที่มัด ประมาณนี้เราใช้เหล็กเส้น6 มิลหรือเหล็ก2 หุนเราไม่ใช้ เหล็กสำเร็จนะครับมันจะ ข้อดีข้อเสียดีกว่ากันประมาณนี้ครับ อันนี้คือไม่ได้ประหยัดนะครับไอตัวสำเร็จนี้ประหยัด แต่เราให้ลูกค้าได้มาตรฐานบ้านได้มาตรฐานครับ นะครับ อันนี้ ทีมงานช่าง หลังนี้ ทำงานหลายอย่างเลยงานยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ครับก่อวันเดียวเหมือนกันครับก่อวันเดียวเหมือนกัน คลิปนี้ก็คืองานก่อนะครับ จบไปก่อนนะครับแล้วคลิปต่อๆไปจะ มาถ่ายให้ดู สอบถามคำถามได้ตอบได้นะครับ โทรมาก็ได้นะครับ 098 9955898 ช่างช้างนะครับณหนองหลุบ สวัสดีครับ